สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบบ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องมาเบิ่งกบพ่อแม่พันธุ์นะคะ ที่ลูกอ๊อด จงไว้นะคะ ที่เอาไว้เพื่อที่จะเป็นกบพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้านะคะ พี่น้อง แล้วก็มันก็สิมีกบแม่พันธุ์เนาะกบแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ตัวเก่านะคะ แต่ว่าลูกอ๊อดก็ทำการแยกแยกบ่อไว้แล้วนะคะสำหรับเป็นกบแม่พันธุ์ตัวเก่านะคะแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ชุดเก่านะคะ ก็มีการแยกคัดแยกไว้ต่างหากนะคะ ส่วนกบพ่อแม่พันธุ์ที่รุ่นใหม่นะคะ ชุดใหม่นี่ก็มีการเลี้ยงอยู่ในตอนนี้นะคะ พี่น้องกะกำลังเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะถ้าถึงประมาณมีนานะคะ มีนาเมษาเพิ่นก็คือจะพร้อมในการที่จะผสมพันธุ์แล้วนะคะ พี่น้องอยู่นี่กะตอนนี้เนาะกะ อยู่ ระหว่างการ ให้อาหารกบพ่อแม่พันธุ์ทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่นะคะเราก็ต้องเอาชุดเก่าไว้นำนะคะ พี่น้องเพื่อว่าเป็นการเพาะงวดแรกของ กบในฟาร์มนะคะ จะต้องเป็นประมาณว่าชุดเก่าก่อน นะคะ พี่น้อง แล้วก็ชุดใหม่นี่บางที่นะคะ กบบางตัวเนี่ยขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของ แต่ละตัวเนาะนะคะ บางที่กบชุดใหม่นี่อาจจะบ่ทันได้พร้อมกับการผสมพันธุ์นะคะ ในปี เอ่อในประมาณมีนาเมษาก็ได้ อาจจะไปพร้อมประมาณ มิถุนาจั่งซี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเอากบแม่พันธุ์ชุดเก่านะคะพ่อพันธุ์ชุดเก่ารวมถึงแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ชุดใหม่นี่เอาไว้นะคะ เฉลี่ยกันแล้วแต่พี่น้องสิเห็นสมควรนะคะ ว่าชุดเก่าสิเอาไว้หลายปานใดชุดใหม่สิเอาไว้หลายปานใดขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องมีเป้าหมายนะคะ ในการเพาะขยายพันธุ์ปีหน้านี่ให้หลายให้น้อยส่ำใดนะคะ เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะคะ เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนี่มากน้อยเพียงใด นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเองเนาะนะคะ บางที่เพิ่นบ่อยากลงทุนหลายนะคะ ลงทุนในที่นี้หมายถึงว่าหัวอาหารเนาะนะคะ พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ราคาสินค้าก็แพงนะคะ หัวอาหารก็แพงนำนะคะ อาจจะเอาไว้ประมาณ ตัวเก่าก็ประมาณสิบคู่เนาะตัวใหม่ประมาณจักยี่สิบคู่จั่งซี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้อง แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้องสิพิจารณานะคะ ในการที่จะเอากบพ่อแม่พันธุ์ไว้เพื่อที่จะผสมพันธุ์ในปีหน้านะคะ ส่วนลูกอ๊อดเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เอาไว้กะพอสมควรเนาะนะคะ พี่น้อง อย่างที่ลูกอ๊อดเคยบอกไปในหลายๆคลิปเนาะว่า เวลาที่จะเอากบพ่อแม่พันธุ์เนี่ยไว้เป็น การผสมพันธุ์ไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้าเนี่ยพี่น้องต้องเอาไว้เผื่อนำนะคะเป็นหยังจั่งเอาไว้เผื่อนำเพราะว่ากบเนี่ยสิมีการตายเกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแข็งแรงบ่แข็งแรงนะคะกบก็จะตายเพราะว่าบางทีเราบอกไม่ได้เนาะนะคะว่าบางทีอาจจะติดเชื้อก็ได้ว่าค่ะถูกฝนนะคะถูกฝนแล้วเป็นเป็นไปทั่วทีปเนาะนะคะแล้วก็กบส่วนมากกบที่ตายเนี่ยก็คือกบที่บ่แข็งแรงนะคะอันนี้กบพ่อแม่พันธุ์เพิ่นก็สิเหมือนกับแบบว่าเพิ่นก็สิตายเฉพาะตัวที่ไม่แข็งแรงนะคะพี่น้องอันนี้ก็จะตายไปนำในแต่ละมื้อมื้อละโตสองโตสามโตก็แล้วแต่เนาะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วลูกอ๊อดก็เลยแนะนำให้พี่น้องเฮาได้เอากบพ่อแม่พันธุ์เนี่ยไว้เผื่อหลายๆนะคะถ้าสมมุติว่าพี่น้องต้องการที่จะเพาะขยายพันธุ์ปีหน้าจักประมาณยี่สิบคู่เนาะพี่น้องก็เตรียมไว้เลยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คู่นะคะหรือว่าเอาหลายกว่านั้นก็ได้นะคะเพราะว่า กบ เราบ่รู้ว่าในระหว่างที่จะถึงฤดูการผสมพันธุ์ในปีหน้าเนี่ยกบแม่พันธุ์หรือกบพ่อพันธุ์สิตายหลายตายน้อยกว่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ข้อนี้นะคะกะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเป็นความสำคัญ นะคะอีกข้อหนึ่งเลยนะคะที่พี่น้องสิเอากบพ่อแม่พันธุ์เนี่ยไว้ถ้าเพาะขยายพันธุ์ในปีหน้านะคะลูกอ๊อดจึงได้มาเว้านะคะให้พี่น้องเฮาได้ฟังให้ศึกษาความรู้ ไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้องท่านใดที่เป็นเกษตรกรรายใหม่นะคะที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบหรือคิดที่จะเพาะขยายพันธุ์ในปีหน้าพี่น้องก็ฟังไว้นะคะพี่น้องเป็นประสบการณ์เนาะนะคะที่ลูกอ๊อดมาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบเพาะกบให้ได้ฟังให้ได้เก็บสะสมความรู้ไปพร้อมๆกัน นะคะพี่น้อง รวมพี่น้องท่านใดนะคะที่มีความ มีปัญหาเนาะนะคะอยากสอบถามนะคะกันเข้ามากับฝากนะคะพี่น้องคอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้บ่มีถูกบ่มีผิดนะคะลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปแนะนำรวมถึงเข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะเข้าไปตอบคำถามที่พี่น้องเฮาคอมเมนต์นะคะพูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะนะคะพี่น้องถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะซึ่งกันและกันกันแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่านะคะคลิปนี้นะคะลูกอ๊อดก็มาแนะนำนะคะการที่จะเก็บพ่อแม่พันธุ์ไว้ในปีหน้าเนาะก็ได้อธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังตามความเป็นจริงนั่นแหละนะคะพี่น้องก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะนะคะว่าคนที่เข้ามาเบิ่งคนที่เข้ามารับฟังรับชมเนี่ยสิได้ประโยชน์นะคะจากคลิปนี้บ่น้อยก็หลายนะคะพี่น้องแล้วก็นำไปใช้นำไปปรับปรุงกับฟาร์มของเจ้าของให้ได้มากที่สุดนะคะลูกอ๊อดเองก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่ให้ความสนใจและก็เข้ามาเบิ่งเนาะนะคะฝากพี่น้องนำแน่กันละกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ